มีกระดูกสันหลังไหม กระดูกเขี้ยแล้วหมาหรือแมวไอ้สัตว์ มันมีนี่มันมีกระดูกสันหลังไหม
มีน้ำมันด้วย
มีน้ำมันด้วยกระดูกเขี้ยอะไรมาทำเนี่ย
หนูรดน้ำมนต์มาหนูรดน้ำมนต์มาหนูกลัวหนูกลัว
เอาอะไรอีสัตว์ กระดูกเขี้ยอะไร แล้วกระโหลกมันอยู่ไหนวะ ต้นมาอย่างนี้มันต้องมีกระโหลกนะ ใช่ไหมต้องมีกระดูกไก่หรือกระดูกหมากระดูกแมวก็
ไม่ไม่น่าจะเป็นไก่นะ
ไม่ใช่ไก่หรอกมันเป็น
ใช่เพราะช่วงมันยาว
ใช่
ไม่ไก่
ไม่เอากระดูกอะไรมาไว้เหี้ย ไอชิบหายไปขุดเจอที่บ้านนะครับ เมื่อวานนี้มาหาแล้วนะ มันบอกเขาบอกอยู่ใต้ต้นได้อยู่แถวๆต้นไม้ใกล้ๆศาลพระภูมิไปขุดมาเจอแบบนี้กางกงเกงเลยเนี่ยครบเลยสัตว์
เป็นเกงใครอ่ะเกงใคร
ไม่รู้ ไม่รู้ มันเอามาหมดแหละมันรู้มันกลัวมัน นะอาจารย์ปราบเอาไปต้มซุปไหม นะ
น้ำสต๊อก
เอาไปต้มไหมเย็นนี้ไอ้เหี้ย
มันเจ็บ
แล้วหัวอยู่ไหนวะ ถ้าเป็นแมวมันต้องมีเขี้ยวมีอะไรเนาะ
มีมีเขี้ยวมีเขี้ยว
สีน้ำเงินไปไหน
เขี้ยวมีใช่ไหม
มีหนูเอามาหนูเก็บเอง
ฮะ
โอ้มีเขี้ยว
หนูเก็บเอง
เอากระดูกเขี้ยวมาใส่กันเนี่ย ไม่ฝังไปได้ไงวะ
มันอยู่ตรงต้นไม้
ใครไปไปฝังกันมึงถามมึงถามที่ร้านมึง
มีน้ำหยด
น้องบอกไม่ไม่รู้
โอ้ไอ้สัตว์ไม่รู้ว่าใครไปฝังไว้ไอ้สัตว์ ไหนเฮียมีมาพร้อมกินเลยสัตว์ ไหนเขี้ยววะ เป็นกระดูกสันหลังไม่ใช่กระดูกไก่เป็นสันหลังเป็นสัตว์มีสันหลัง ถ้ามองมองคล้ายๆแมวนะแต่ดูเขี้ยวเฉยๆรู้นะแมวหรือตัวอะไรไม่รู้ ไหนหัววะแต่มันไม่เห็นหัวมัน ไปแยกไม่ออกมันคืออะไร
ตอนขุดเจอมันใส่ถุงอย่างเงี้ย หรือว่าเราใส่เอง
ของเรา ของเราใส่เอง
แล้วมันใส่อะไรไว้แล้วมันเป็นเป็นกระดูก
มันเป็นกระดูกอยู่ตรงอยู่ใบตรงใบไม้อยู่ตรงใบไม้
อยู่ตรงไม้เลยเหรอ ไหนไม่เห็นความดูที่หาเขี้ยวไว้
เคี้ยวมันเป็นอันเล็กๆ
ว่าน่าจะแมวแล้ว
อันเล็กๆ
มึงถามว่ามีใครเอาไปฝังหรือเปล่ามึงถาม คนงานมึงไง มันบอกอยู่นี่มึงเอานี่มาให้กูเหรอวะ โอ้ไอสัตว์มาเป็นกองเลยเฮียมึงก็เสือกเอามาด้วยนะ อืมนะโอ้ ไหน ไหนวะ เวน เขี้ยวกูไม่เห็นหัวไม่เห็นเขี้ยวเลยเหี้ย ไม่มีส่วนหัวเนี่ย มีไหม ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนมันต้องมีส่วนฟันเว้ย ถ้าเป็นสัตว์อะหาฟันให้กูเจอกูจะแยกออกเว้ย มันคืออะไร กระดูก มันคือกระดูกส่วนไหนกูยังงงเลย ไอ้เหี้ย ปากนี่แน่นอนไว้สัตว์ นะ มึงอย่าเสือกมาหยิบน้ำทำเหี้ยอะไรกูแดกนะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ปั้นข้าวเหนียวให้กูแดกอะคืนเย็นเนี้ยมึงไม่ต้องนะ อ่ะยุ้ยยุ้ยเปิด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 นิดหน่อยเปิดหน่อย เอออ่ะไม่มีมีที่ไหน
มีตอนหยิบมา
ไหนเขี้ยวไม่เจอเขี้ยวหรอกหัวไม่
มันเป็นอันเล็กๆ
มันไม่เออมันไม่ใช่หรอกกระดูกอะไรถ้าเกิดคำว่าเขี้ยวเนี่ยไม่มีไม่มีไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรวะเนี่ย อะไรไม่ใช่หรอก คือมันต้องมีหัวเว้ยมันต้องมีฟัน อันนี้ต้องเห็น
นี่บอก นั่นไง
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
เล็บ
เล็บหรืออะไรมันเล็บมันต้องผุไปหมดแล้วมันไม่ใช่มันเป็นส่วนกระดูกแหละคือถ้าเป็นเขี้ยวมันก็คือเขี้ยวเว้ย แต่มึงถามว่านี่คืออะไรเนี่ย เขี้ยวหมามันก็จะเป็นแบบคล้ายๆหมาแต่ว่านี่มีร่องเลือดถ้าแมวถ้าเป็นแมวมันจะมีร่องเลือดเออผมเล่นเขี้ยวอยู่ผมรู้มันคือตัวอะไรวะ
เหมือนกัน
ตัวอะไรวะเนี่ย ฟันเหรอวะ มาถามเอา
ไปล้างมือไป
เอาไปห้อยคอไปฝาก
ไปล้างมือไป
ไปนะเอาไปเอาไปเอาไปต้มให้แม่มณีต้มต้มยำหรือไม่ก็ต้มจับฉ่ายก็ได้ นะเอาลงไปเอาไปเผาเล่นนะ เอาไปเผาเลย